ครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้น ด้วยตัวของท่านเองเนี่ยนะครับ ก็มาศึกษาทำความรู้จัก กับระบบหนึ่งนะครับซึ่งมีใช้อยู่ในรถจักรยานยนต์4จังหวะ นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าเราไปดูจากยอดขายเนี่ยนะครับของรถมอเตอร์ไซค์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ครูก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของรถทาง Honda เนี่ย ซึ่งเขามียอดขายยอดจำหน่ายเนี่ยเป็นแชมป์เนี่ยนะครับมาเป็น10 ปี เพราะนั้นคนใช้รถและช่างส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคุ้นเคยกับระบบต่างๆที่มีอยู่ในรถจักรยานยนต์ของทาง Honda นะส่วนค่ายที่ลองลงไปเนี่ย ความรู้จักหรือความคุ้นเคยเนี่ยก็น้อยลง นะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้คือครูก็จะพามาทำความรู้จักกับระบบหนึ่ง ซึ่งในรถคาวาซากิเนี่ยคือเขาก็มีเหมือนกันนะฮะ เวลามีชาวบ้านเนี่ยนะครับหรือประชาชนเนี่ยเขารถมาขอรับบริการเนี่ย เนื่องจากว่าเวลาครูซ่อมรถเนี่ยนักเรียนส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ได้เห็น นะคนข้างนอกที่มาชมคลิปครูเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้เห็น เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับถ้าเราทำงานตรงเนี้ยแล้วความรู้ที่ครูทำทักษะประสบการณ์ที่ครูทำเนี่ย จะสามารถถ่ายทอดต่อไปให้ลูกศิษย์เวลาว่างเนี่ยคือเขาไปเปิดดูย้อนหลัง ผู้สนใจเนี่ยไปเปิดดูย้อนหลังได้ซึ่งมันเกิดประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเรื่องการอาชีพช่างซ่อมรถจักรยานยนต์เนี่ยอันเนี้ยคือครูก็อยากจะทำให้นะครับ แล้วเนื่องจากว่า ตัวผมเองเนี่ยตัวครูเนี่ยเราเป็นครู สิ่งที่เวลาเราจะต้องสอนเข้าไปเนี่ยคือมันจะต้องเป็นความรู้พื้นฐานที่ถูกต้อง เป็นศัพท์ทางช่างยนต์ที่ถูกต้อง นะ YouTube ช่างอื่นของคนอื่นเนี่ยคือครูก็เปิดผ่านๆแต่ไม่เคยเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปก้าวก่ายกับเขา เพราะครูเคยบอกแล้วว่าการนำความรู้ไปให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องดี แต่มันจะดีมากกว่านั้นเลยคือถ้าเราสอนในสิ่งที่ถูกต้อง ทีนี้บางคนก็ครูก็มั่นใจนะคือครูก็โดนเขาแขวะมาเหมือนกัน อะไรมันก็อยู่ในสถานศึกษาอยู่ในโรงเรียนมันไม่ได้เกี่ยวกับ อาชีพเลยไม่จำเป็นต้องเรียกให้ถูกอันนั้นคือมุมมองของช่างคนนั้นนะแต่ในมุมมองของครูเนี่ยเราเป็นครูเราสอนเขาพื้นฐานต้องถูกต้องชื่อเรียกศัพท์เทคนิคต่างๆต้องถูกต้อง ครูขอยกตัวอย่างนะครับ ครูยกตัวอย่างจากอันนี้ซึ่งเวลานักเรียนมาเรียนกับครูเนี่ยคือครูก็จะต้องบอกเขาเพราะว่าทั่วๆไปเนี่ย ก็จะเรียกอุปกรณ์ตัวนี้ว่าตับเป็ด คือเขาจะเรียกของเขาเขาซ่อมรถมากี่ปีนั่นก็คือเรื่องของเขาบอกครูไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่สำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนกับครูเนี่ยคือครูจะบอกว่า ถ้าคุณอยากจะเรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษ นะคุณเรียกไปเลยว่า crankshaft หรือ main shaft ถ้าคุณจะเรียกภาษาไทยก็คือเพลาข้อเหวี่ยง เพราะนั้นตับเป็ดที่โรงเรียนครูไม่ได้สอนอย่างนี้แต่พอเขาพ้นจากห้องเรียนครูออกไปเขาจะไปเรียกตับเป็ดตับไก่เส้งจี้อะไรเรื่องของเขาครับครูไม่เกี่ยวแล้วครับ นะฮะ แต่ถ้าเกิดเวลาครูสอบชื่อชิ้นส่วนอะไรขึ้นมาเนี่ยคือคุณก็ต้องเรียกให้ถูกเขียนให้ถูกว่าเพลาข้อเหวี่ยง อันนี้ชัดเจนนะครับอันนั้นเดี๋ยวครูต้องออกตัวไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะเจอคนเข้ามาแขวะเหมือนกันว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับซ่อมเลยอ่ะก็มันไม่ได้เกี่ยวฮะแต่ถ้าคุณรู้คุณจะสอนเขาสอนที่ถูกต้องดีกว่า เสร็จเรียบร้อยปุ๊บครูมาให้ดูอะไหล่อีกชิ้นหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับตัวเนี้ยจะมีอยู่ในเครื่องยนต์4จังหวะ ที่ทำงานนะครับ ยกตัวอย่างรถมอไซค์กับพวกอะไร Forza X Max อะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างครูเนี่ยสอนเครื่องยนต์ดีเซลเล็กด้วยเนี่ย หรือในพวกรถยนต์รถกระบะเขาใช้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับเขาจะใช้ตัวเนี้ยแทนลูกปืนแทนบอลแบริ่ง ไอตัวเนี้ยเขาเรียกแบริ่ง แล้วแบริ่งก็เป็นแบริ่งกาบเป็นแบริ่งลูกปืนอะไรก็ว่ากันไป แต่อะไหล่ตัวเนี้ยเราจะคุ้นเคยเลยเขาจะเรียกกันว่าชาร์ป เพราะนั้นพอเวลานักเรียนเข้ามาเรียนกับครูเนี่ยนะครับคือครูจะต้องบอกว่านี่ไอที่ถูกต้องมันคืออันนี้นะครับเขาเรียกว่าแบริ่งเขาไม่ได้เรียกว่าชาร์ป ส่วนข้างนอก เขาจะเปิดร้านมากี่ปีเขาจะซ่อมเก่งระดับเทพระดับไหนเขาจะเรียกไอ้ตัวนี้ว่าชาร์ปมันคือส่วนของเขาแต่ส่วนของครูคือเราเป็นครูสอนให้เขารู้ว่าที่ถูกต้องมันคืออะไรมันเรียกยังไง นะเรียนจบแล้วไปเปิดร้านจะเรียกตัวนี้ว่าชาร์ปคือครูก็ไม่ได้ตามไปต่อว่าอะไร นะแต่ถ้าเกิดครูสอบเรื่องชิ้นส่วนอะไรขึ้นมา มันต้องเรียกว่าแบริ่ง ทั้งที่ข้างกล่องเนี่ยมันก็เขียนอยู่ว่า conrod bearing แบริ่งประกับก้านสูบ นะแต่ถ้าคนทั่วๆไปเรียกอะไรชาร์ปอกชาร์ปก้าน นี่คือครูยกตัวอย่างให้เห็น2ตัวอย่าง แล้วก็ตัวอย่างที่3อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ คือตัวครูเนี่ยนะคือครูก็ต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ต่อให้วันหนึ่งครูเกษียณอายุราชการคือครูก็ต้องเรียนรู้ต่อไปยังมีโอกาสได้ซ่อมเครื่องทำเครื่องให้กับตัวเองให้กับชาวบ้านให้กับคนอื่นได้ นั้นการเรียนรู้ที่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วตัวครูเนี่ยก็เป็นสมาชิกของอยู่ในกลุ่มช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์กลุ่มรถยนต์รถกระบะก็ไปเรียนรู้เหมือนกัน ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะมันก็จะมีอยู่ในรถที่เป็นระบบสตาร์ทมือหรือสตาร์ทไฟฟ้า เขาจะเรียกให้ถูกต้องว่ารีเลย์ นะรีเลย์สตาร์ท แต่ก็จะมีบางคนบางท่าน เรียกว่าดีเลย์ เขาเรียกผิดคือเรื่องของเขานะครูบอกครูไม่ไปยุ่งไม่เคยไปคอมเมนต์ไปต่อว่าเขาเรื่องของเขาแต่เวลาครูสอนนักเรียนครูเนี่ยเขาเรียกว่า รีเลย์สตาร์ท นะ นั้นสอนส่วนสอนปฏิบัติส่วนปฏิบัติถ้าคุณสอนเขาถูกต้องคุณปฏิบัติได้ถูกต้องอันนี้คือเก่งนะครับ ชัดเจนนะ อ่ะ แล้วทีนี้จากที่วันนี้ครูเกริ่นมาตั้งนานนะครับครูก็จะมาพูดถึงระบบหนึ่งที่มีอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ของคาวาซากิ นะครับถ้าครูบอกเราว่า ในรถคาวาซากิ4จังหวะ นะซึ่งคาวาซากิเนี่ยผลิตรถมอเตอร์ไซค์4จังหวะก็มายาวนานนะครับตั้งแต่ครูจำความได้เนี่ยครูก็เห็นมอเตอร์ไซค์4จังหวะคาวาซากิเดี๋ยวครูเอ่ยชื่อรุ่นให้ฟังนะครับเอาไม่ได้ทั้งหมดนะเอาเฉพาะรถเล็กๆรถครอบครัวหรือรถจ่ายกับข้าว ก็มีคาวาซากิ AX1 อันนี้คือครูเคยเห็นนะและครูเคยมีโอกาสได้ซ่อม คาวาซากิจอย คาวาซากิแม็ก100นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มาสู่ยุคที่4จังหวะเฟื่องฟูเนี่ยคาวาซากิก็มีคาวาซากิเชียร์ นะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันจะมีพวกโบชัวพวกนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตโชว์โบชัวเนี่ยนะครับอย่างนี้ นะ เราเป็นครูนะครับนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาไม่ได้รู้ทุกคน เวลาครูเอ่ยชื่อยี่ห้อรถรุ่นรถเนี่ยคือเขาไม่รู้จักเพราะนั้นโรงเรียนหรือครูเนี่ยจะไปซื้อรถจริงๆมาเอามานำเสนอทุกคันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยๆมีรูปเนี่ยมีใบโบชัวให้เขาเห็นเนี่ยอ๋อ ผมเคยเห็นครับครูเคยขับผ่านเคยใช้แต่ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรประมาณนั้น แล้วประโยชน์ของใบโบชัวก็คือข้างหลังเนี่ยมันจะมีข้อมูลพื้นฐานอยู่ ซึ่งครูเนี่ยเก็บสะสมพวกนี้เอาไว้เนี่ยนะครับเต็มตู้ล็อกเกอร์ นะไม่ได้บ้าสะสมเพื่อเอาไปขายนะคือเราเป็นครูเนี่ยเราต้องศึกษาเรียนรู้จากเรื่องพวกนี้เหมือนกัน เพราะนั้นไอ้คนไหนที่บอกว่าตัวเองเก่งโดยที่ไม่มีการเรียนรู้เลยเกิดมาคือถือประแจคลายน็อตได้เลยนี่อันนั้นก็เกินไปตัวครูยังบอกว่าครูยังต้องเรียนรู้เลยแม้กระทั่งกระดาษแผ่นหนึ่งตรงเนี้ยมันเป็นโบรชัวร์แบบแผ่นเดียวเนี่ย มันยังทำให้ครูเนี่ยเกิดความรู้สติปัญญามีข้อมูลได้เลย นี่คือคาวาซากิเชีย ทีนี้คาวาซากิเชียเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์4จังหวะ112 ซีซี แล้วในสมัยนั้นเนี่ยมันเจอปัญหาคือเวลาสตาร์ทเนี่ยแล้วมันจะวืด ส่วนหนึ่งที่มันวืดเนี่ยเนื่องจากว่าชิ้นส่วนมันเยอะกำลังอัดหรือแรงอัดในกระบอกสูบเนี่ยแล้วแต่คุณจะเรียกมันเยอะมันสูง แล้วถ้าเกิดว่าระบบคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นแผ่นผ้าคลัตช์แผ่นเหล็กคลัตช์หรือชุด one way คลัตช์เนี่ยออกแบบมาไม่ดีเนี่ย จะเจอปัญหาคือพอผ่านการใช้งานแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กมันสึกสตาร์ทแล้วคันสตาร์ทมันจะวืดวืดมันจะลูดลูด นะเพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะครับในเมื่อพื้นฐานเครื่องยนต์4จังหวะเนี่ยนะครับชิ้นส่วนมันเยอะแรงอัดมันค่อนข้างเยอะ ถ้า เราไม่ไปออกแบบตัวกลไกลดกำลังอัดเพื่อระบายแรงอัดตอนสตาร์ทเนี่ยมันจะสตาร์ทยาก พอรถมันสตาร์ทยากก็ถามว่าแล้วเด็กเล็กคนแก่คนสูงวัยเนี่ยถ้าเขาไม่มีรุ่นสตาร์ทมือนะมีแต่สตาร์ทเท้าอ่ะชิ้นส่วนเยอะสตาร์ทหนักสตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดยากแล้วบางทีสตาร์ทแล้ววืดอีกก็จะไปพูดว่าไอ้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ไม่ดีเลยปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับ คาวาซากิในสมัยเชียร์เนี่ยยังไม่มีตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติ ในขณะที่ Honda เขามีมานานแล้วตั้งแต่สมัย Honda Dream คุรุสภาเนี่ยมีตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติมา ซูซูกิเขาก็มี เพราะฉะนั้นพอในยุคถัดมาคาวาซากิมาทำคาเซ่ ซึ่งคาเซ่เนี่ยจะมีอยู่2ตัวคือตัว112ซึ่งเครื่องยนต์พื้นฐานเนี่ยก็คือไปจากคาวาซากิเชียเนี่ยแหละ แต่ว่าคาเซ่เนี่ยมีการใส่ตัวระบบกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติ ทีเนี้ยของคาวาซากิเนี่ยเขามีศัพท์มีชื่อเรียกนะครับเรียกว่าระบบ K A C R K A C R ที่ครูจะมานำเสนอให้ท่านดูในวันนี้เนี่ยนะครับ K A C R นะครับ มันย่อมาจากคำว่าอะไรนะครับมันย่อมาจากคำว่า Kawasaki Automatic Compression Release แต่ถามว่าช่างซ่อมโดยส่วนใหญ่รู้ป่ะก็ไม่ได้รู้ว่ามันชื่ออะไรแต่รู้แต่เพียงว่าไอ้คาวาซากิคาเซ่เนี่ยสตาร์ทแล้วมันนุ่มมันเบาเท้า ในขณะที่เชียร์เนี่ยยังไม่มีสตาร์ทแล้วจะหนักหนักหนืดหนืดถ้าคลัตช์ไม่ดี one way ไม่ดีเนี่ยก็วืดไปเลย นั้นโดยส่วนใหญ่จะรู้ในชื่อว่ากลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติ ทีนี้คาวาซากิเนี่ยนะครับเขาก็โฆษณานะครับว่าไอ้ระบบของเขาเนี่ยไอ้ KA อะไรนะฮะ K.A.C.R เนี่ยคาวาซากิAutomatic Compression Release เนี่ย มันจะส่งผลให้การสตาร์ทเนี่ยมันง่ายเบาแรงขึ้นเขาก็มีโฆษณาเขียนอยู่ในใบโบชัวว่า Easy Click สตาร์ทง่ายเบาแรงลดแรงสตาร์ทได้ตั้ง 50% นี่นะฮะใบโบชัวมีอยู่มีข้อมูลอ้างอิงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาครูสอนนักเรียนครูเนี่ยคือครูไม่ใช่สายมโนนะครับ มันต้องมีเอกสารหลักฐานจากทางบริษัทหรือพวกนี้เอามาอ้างอิง โอเคนะ คาเซ่112แล้วเดี๋ยวของที่ครูจะให้ดูอันเนี้ยก็คือคาเซ่125ที่ครูจะประกอบคลัสประกอบฝาเสื้อลูกอะไรให้เขาเนี่ยในวันเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับพวกเนี้ยที่ครูจะต้องเก็บ อันนั้นคือครูไม่ได้มีเฉพาะแค่ของคาวานะมีหลายๆยี่ห้อที่ครูบอกเต็มตู้ล็อกเกอร์ นะเนี่ยจะต้องใช้ เอาไว้ดูประกอบ เพราะนั้นเวลาครูทำงานเนี่ยนะครับต้องมีเอกสารหลักฐานข้อมูลมาอ้างอิงบางคนเอารถรุ่นเก่าๆมาอุปกรณ์ส่วนควบอะไรไม่ครบสเปคพื้นฐานครูก็ไม่รู้ทุกรุ่นครูก็ต้องไปเปิดพวกนี้ดูเหมือนกัน บางคนนี่คือครูต้องเอาใบโบชัวมาให้ดูนะครับอย่างเงี้ย เป็นอยู่ตรงนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้นะอ๋อใช่ใช่ครับนะมีสีอะไรยังไงบ้างเบื้องต้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจากตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวครูพาไปดูที่ของจริงนะส่วนอันเนี้ยให้ดูของจริงอันนึงก่อน อันเนี้ยก็เป็นตัว camshaft หรือเป็นตัวเพลาลูกเบี้ยว คันเนี้ยได้มาจากรถคาวาซากิคาเซ่112ซึ่งหลักการทำงานเนี่ยมันก็เหมือนกับคาเซ่125แต่ที่ครูจะให้ดูในรถคันนี้ก็คือว่าเจ้าของเนี่ย เขาใช้อย่างเดียวนะครับจนกระทั่งน้ำมันเครื่องไม่มีแต่รถมันยังสตาร์ทติดได้แล้วเขาก็วิ่งใช้งานทุกวัน จนกระทั่งเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยจากที่มันเคยเป็น slope ขึ้นไปเนี่ยนูนๆเนี่ยเป็นวงคล้ายๆวงรีเนี่ยมันแทบจะกลายเป็นตัวโอเป็นวงกลมเป็นเลขศูนย์นะจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของมันเนี่ยแหละมันสตาร์ทไม่ไหวเนี่ยเจ้าของถึงเข็นรถมาให้ครูดู พอรื้อออกมาปุ๊บ ท่านก็คิดดูนะถ้าเพลาลูกเบี้ยวมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ตัวกระเดื่องกดวาล์วสลักโซ่ราวลิ้นฝาสูบเสื้อสูบลูกสูบเกียร์คลัตช์มันจะเหลือเหรอ นะเพราะฉะนั้นพอไปเช็คราคาให้เขาปุ๊บก็เขาไม่ซ่อมเขาเลยบริจาครถไว้ให้ที่โรงเรียนให้ครูใช้เป็นสื่อการสอน นะ นี่นะก็จะมีครับเนี่ยนะครับตัว Easy Kick เนี่ยนะครับมีกลไกอยู่ เดี๋ยวครูพาไปดูของจริงเพื่อเห็นการทำงานว่ามันทำงานอย่างไร เพราะนั้นก่อนที่ครูจะหยุดวิดีโอตรงส่วนนี้ไว้นะครับ ผมเป็นครูนะฮะ นั้นผมสอนคนแล้วคนที่เข้ามารับชมท่านจะได้ความรู้และข้อมูลที่ถูกต้อง ส่วนข้างนอก อะไรตัวเดียวกันเหมือนที่ครูสอนชาวบ้านเขาจะเรียกยังไงช่างเขาเรียกยังไงนั่นคืออีกส่วนหนึ่งต้องแยกแยะนะก็อย่าเข้ามาแขวะมาดูเพื่อให้เกิดความรู้ประเทืองสติปัญญานะอย่ามาแขวะนะทำให้ได้เหมือนอย่างครูแล้วค่อยมาแขวะ นะครับโอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงส่วนนี้ไว้ก่อน
แต่อย่างนี้มันชน
นะครับทีนี้นะครับ
คือถ้าเราอ่าน
เรากลับมาดูกับ
มัน
ชิ้นงานจริงๆนะครับ
ต้องกด
กับระบบนะครับกลไกรถกำลังอัดอัตโนมัติของคาวาซากิ นะครับที่มีใส่อยู่ในคาเซ่112คาเซ่125คันนี้นะครับ คือหน้าตาของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตุ้มเหวี่ยง เนี่ยตุ้มเหวี่ยง นะแล้วก็จะมีสปริงล้างกลับ ในตอนที่เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเราดับเครื่องอยู่เนี่ยสปริงเนี่ยนะครับเขาจะดึงให้ตุ้มเหวี่ยงเนี่ยกลับมาสนิทอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ แล้วให้สังเกตว่าพอตุ้มเหวี่ยงเนี่ยมันไม่ได้ถูกทางออก ให้เราดูนะครับที่ฝั่ง
ใช่หรอ
จมูกลูกเบี้ยวเนี่ยนะครับหรือแคมฝั่งไอเสียเนี่ย มันจะมีตัวกลไกตัวเนี้ยโผล่ออกมาสูงกว่าตัว ลูกเบี้ยวปกติ ซึ่งไอ้กลไกที่โผล่มาตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ไปเตะไปดันให้กระเดื่องกดวาล์วไอเสียเนี่ยไปกดให้ลิ้นไอเสียเนี่ยเปิดหรือเผยอเอาไว้ เพื่อระบายแรงอัดตอนเราเริ่มสตาร์ท ทีนี้พอเวลาเราติดเครื่องนะมันหมุนไปลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะหมุนอย่างนี้นะ มันจะเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ไอ้ตุ้มเหวี่ยงตัวเนี้ยเขาจะถ่างตัวออก ชนะแรงดึงกลับของสปริง
นิ้วโป้งนิ้วโป้งจับตรงนี้นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นสปริงตัวนี้ไม่ต้องไป
นิ้วโป้งโป้ง
modify ไปเปลี่ยนแปลงค่านะครับนะ ก็ใช้สปริงเดิมๆของมันไปแต่แน่นอนใช้ไปนานๆเข้าแล้วมันจะล้า กลับมาดูต่อนะครับ พอติดเครื่องเครื่องยนต์ติดแล้วจะมีแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง
โอ้ต้องนิ้วโป้งขึ้น
ตุ้มเหวี่ยงจะทางตัวออกชนะแรงดึงของสปริง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เดี๋ยวดูนะนี่คือปกติท่านดูที่ตรงนี้นะนี่ ตรงที่นิ้วโป้งครูชี้นะครับพอติดเครื่องตุ้มเหวี่ยงทางออกเห็นไหม ไอตัวนี้มันจะทำไมครับมันจะผลุบลงไปนี่ นะมันจะหดลงไป เพราะฉะนั้นพอมันหดลงไปปุ๊บมันก็จะไม่ไปสัมผัสกับกระเดื่องกดวาล์วไอเสีย
ลงละโอเคจบ
ในกรณีที่มีการถอดกระเดื่องกดวาล์วออกมา เดี๋ยวครูขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ นี่นะ
ขออนุญาต
ถอดชุดกระเดื่องกดวาล์วออกมา อย่างนี้ แล้วเกิดผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับจำไม่ได้ว่า กระเดื่องกดวาล์วตัวไหนเนี่ยมันเป็นฝั่งไอดีหรือฝั่งไอเสีย ให้ท่านสังเกตที่ตีนกระเดื่องเอาตัวนี้นะที่ครูกระดิกนิ้วชี้ดูนี่นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าที่หน้าสัมผัสของตีนกระเดื่องเนี่ยขาวใสเลย แต่พอมาดูอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นว่าที่ตรงตีนกระเดื่องเนี่ยจะมีเส้นเป็นรอยดำๆเส้นตรงอยู่ แสงมันสะท้อนโอเคนะ เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นกระเดื่องกดวาล์วไอเสีย นะถ้าเราไม่ไปดูองค์ประกอบส่วนอื่นนะคือเราจะดูแค่ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ครูรู้ได้ยังไงว่าตัวนี้คือกระเดื่องกดวาล์วไอเสียเพราะไอ้กลไกเมื่อตะกี้เนี่ย นะกลไกจากไอ้ตัวเนี่ยที่มันยกขึ้นมาเนี่ยมันไปถูครับนี่เลยทำให้กระเดื่องตัวเนี้ยเกิดเป็นรอยอยู่อย่างนี้ ชัดเจนนะเพราะนั้นเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับถ้าเรามีความรู้รอบคอบละเอียดหน่อยเวลามีปัญหาเนี่ย มันจะได้เอามาวิเคราะห์แก้ไขปัญหาเพื่อเลือกประกอบอะไรได้ถูกต้อง ชัดเจนนะครับสภาพปกติ ตุ้มเหวี่ยงยังไม่ทางออกตัว ดันกระเดื่องหรือตัวยกกระเดื่องตัวนี้เขาเรียกว่ายกนะครับหรือดันนะครับไม่ได้กดนะตัวนี้จะไปดันกระเดื่องแล้วกระเดื่องจะไปกดวาล์วไอเสียเขาจะโผล่ออกมา แต่พอเราติดเครื่อง มีแรงเหวี่ยง เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะ ทีนี้เวลาเราจะถอดตัว ปลดโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นอะไรพวกนี้มันก็จะต้องถอด น็อตยึด นะครับ ก็ใช้ประแจ L นะครับประแจหกเหลี่ยมนะคลาย เดี๋ยวตอนคลายนี่อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเนี่ย เพราะว่า คนถ่ายคลิปให้ครูกำลังนั่งหม่ำข้าวอยู่นะครับวันนี้ข้าวติดคอด้วยข้าวไม่อร่อย นะครับอ่ะโอเคนะประมาณนี้นะอ่ะเราก็ถอดนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นตัวเพลาลูกเบี้ยวหรือแคมชาร์ปแล้วก็จะมีตัวกลไกตัวเนี้ยติดอยู่ในชุดนี้ เหมือนกับตัวที่ครูให้ดูตอนครูนั่งอธิบายอยู่หน้าห้องแต่คันเนี้ย นะจมูกเพลาลูกเบี้ยวหรือแคมเนี่ยเขายังไม่ได้เสียหายนะเพียงแต่ว่าเป็นรอยจากการที่ว่าผิวสัมผัสไม่ได้สัมผัสเต็มหน้าแคมแค่นั้นเอง นะลูกปืนก็ยังอยู่ในสภาพดี ส่วนตัวกลไกตัวเนี้ย มันก็จะติดอยู่กับเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยว ถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรมันไม่ได้พังเราไม่ได้เปลี่ยนก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปแกะ นะก็ยกเอาไปทั้งชุดอย่างนี้ นะแต่ถ้าเกิดท่านใดไปแกะมาแล้วนี่ท่านก็ดูนะนี่โครงสร้างส่วนประกอบคือเป็นอย่างนี้ นะครับ ขีด mark สำหรับดูในการตั้งวาล์วตั้ง timing สังเกตไหมครับจะเป็นขีดเส้นยาวๆเนี่ยตรงนิ้วชี้ครู ชัดเจนนะทีนี้ประกอบกับ นะครับประกอบกับ นะเราจะต้องใส่ให้ตรงตำแหน่งนะครับนะถ้าใส่ไม่ตรงมันก็ไม่ได้ โดยเราจะต้องอ้างอิงจากตัวนี้เป็นหลักนะครับรูที่ใช้ยึด เฟืองเข้ากับแคม เดี๋ยวครูประกอบให้ดูนะครับ ตรงนี้ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะต้องขออภัยด้วย ตำแหน่งนี้ไม่สามารถใส่เฟืองเข้ากับแคมได้แล้วก็กลับไปอีกตำแหน่งหนึ่ง นะฮะต้องระวังเหมือนกันนะเพราะแคมมันก็คมพอสมควรนะครับ ครูขออนุญาตจับอย่างนี้นะเพราะครูก็ต้องดูตำแหน่งเหมือนกันนะครับ นะครับขั้นแรกนะครับคือเราดูก่อนนะครับรูยึด ระหว่างเฟืองเข้ากับแคมอ้างอิงรูยึดให้ตรงก่อน พอรูยึดมันตรงเสร็จปุ๊บแต่ตำแหน่งที่เราจะใส่ตัวเนี้ยเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราหมุนหรือเราขยับมันได้เนี่ยนะครับมันหมุนได้รอบเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะเอารูที่เฟืองกับแคมเป็นหลัก
ไม่เป็นไรยกเลยยก
ตรง พอถ้าครูเอียงคือครูเอียงให้ท่านเห็นครูก็มองไม่เห็นเหมือนกันเลยนะพอครูใส่เสร็จปุ๊บนี่เข้าไปล็อกได้อย่างนี้แล้วนะครับครูก็หมุนไป นี่ ลงตามตำแหน่งครับ สักครู่ ปิดเบรกเกอร์ไปก่อนปิดเลยครับเบรกเกอร์ข้างบนน่ะ นะพอดีรปภ.ข้างๆโรงเรียนครูเขามาขอเติมลมนะครับ พอมันตรงตามตำแหน่งปุ๊บเนี่ยนะครับไอตัวขาตัวเนี้ยที่มันมาเกี่ยวโยงกับตัวเนี้ย เนี่ยมันเข้ารูเข้าตำแหน่งปุ๊บไอรูยึดระหว่างเฟืองกับแคมตรงเนี่ยนะได้มาตรฐานอย่างนี้นะครับตรงนี้แล้วนะก็ เราก็ทำไมครับใส่น็อตยึด ไม่สมควรจะไปถอดกลไกมันออกนะครับเพราะว่าหน้าที่เขาคือช่วย ลดกำลังอัดลดแรงอัดเพื่อให้เราเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ง่ายนะฮะแล้วถ้าเกิดอย่างที่ครูพูดไปที่ต้นคลิปว่า ถ้ารถของเราเนี่ยชุดคลัตช์ชุด one way สตาร์ทไม่ค่อยดีด้วยตามอายุการใช้งาน แล้วไปถอดตัวกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติตัวนี้ออกนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาคือสตาร์ทแล้วมันวืด นะ โอเคนะก็คงจะได้ความรู้ไปในระดับหนึ่งนะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งนี่นะครับ โอเคนะครับ Easy Click กับคาเซ่125ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ